สปอยซีรีส์จีนเรื่องกุหลาบร้อยรักตอนที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ซูซูยอมไปวิ่งมาราธอนด้วย เธอรู้ว่าร่างกายของเขาไม่น่าไหว จึงพยายามจะถามให้แน่ใจ ซึ่งเจิ้นหัวเองมั่นใจมากว่าไหว แต่วิ่งไปไม่เท่าไหร่เขาก็เริ่มวิ่งตามเธอไม่ทันซะแล้ว แต่เขาก็ไม่คิดจะยอมแพ้ง่ายๆ ภาพตัดมาที่ประธานเจียงและนางเอก พวกเธอมาทำเล็บเสริมสวยกันตามสไตล์คนสวยๆ ซึ่งนางเอกตั้งใจไว้ว่าเธอจะสมัครครูโรงเรียนนานาชาติ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะมีระเบียบการแต่งตัวยังไงบ้างเธอถามว่าแล้วประธานเจียงมีแผนจะทำอะไรต่อ ซึ่งประธานเจียงอยากจะเปิดแกลเลอรี่ นางเอกเลยบอกว่าฉันขอเป็นผู้ชมคนแรกเลยนะ ทางด้านเจิ้นหัวเขาฝืนตัวเองจนถึงกิโลที่สามสิบแปด แต่ขาของเขาแทบจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว ส่วนนางเอกนั้นก็เดินครุ่นคิดถึงสิ่งที่ประธานเจียงบอกเธอว่าการทำเล็บก็เหมือนกับศิลปะ นางเอกเลยเริ่มคิดได้ว่างั้นการแต่งหน้าก็เป็นการสร้างสรรค์ด้วยนะสิ แต่ละคนส่วนมากใช้ชีวิตเหมือนสินค้าในลายผลิตมีแค่ส่วนน้อยที่ใช้ชีวิตเหมือนกับศิลปะ ภาพตัดมาที่เจิ้นหัวและซูซู พวกเขาวิ่งกันจนฟ้ามืด และในที่สุดก็ครบระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมตรสักที ระหว่างที่พวกเขานอนพักก็ถามซูซูว่าเราไปฮันนีมูนที่ภูเก็ตกันดีไหม หรือว่าคุณอยากไปที่อื่น ซูซูบอกว่าพาฉันวิ่งมา สี่สิบสอง กิโลเพื่อบอกกันแค่นี้เนี่ยนะ เขาตอบรับว่าทำไปเพื่อลงโทษคุณ การที่คุณเคยแต่งงานมาแล้วมันเป็นเพียงอดีตไม่ใช่ความผิด แต่คุณเลือกปิดบังผม ผมรู้สึกไม่เท่าเทียมเลยลงโทษคุณด้วยการให้มาวิ่งมาราธอนกับผม ตอนนี้ผมโล่งใจแล้ว ซึ่งการลงโทษของเขาเนี่ยมันเหมือนการลงโทษตัวเองซะมากกว่าอีก เพราะว่าร่างกายของเขาแทบไม่ไหวซึ่งเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ต่อไปเช่าวีลแชร์ให้ซูซูเข็นให้ทุกวันก็ได้ และอีกอย่างนะ ไม่เคยคิดเลยว่าจะวิ่งมาราธอนได้ แต่ครั้งนี้ก็ทำได้สำเร็จ เพราะว่ามีซูซูอยู่เคียงข้าง ซูซูฟังไปก็น้ำตาเอ่อล้น เขาบอกว่าถ้ามีคุณคอยอยู่เคียงข้าง เราสองคนก็สามารถวิ่งไปต่อได้เหมือนมาราธอนในวันนี้ เราสามารถอดทนจนถึงที่สุดได้ ซูซูพูดทั้งน้ำตาว่า งั้นเรามาลองดูกัน เธอก้มลงจูบหน้าผากเขาส่วนเขาก็กอดขาเธอไว้ ซึ่งพ่อแม่ของเจิ้นหัวเดินผ่านมาเห็นภาพนั้นเข้าพอดี แม่เลยบอกว่ารีบเอาทะเบียนบ้านมาให้พวกเขาเถอะ ในคืนนั้นบ้านของฟางเซียวเวินยังไร้วี่แววนางเอกและเสี่ยวชู เขาไปอ่านอีเมลของนางเอก ซึ่งเธอผ่านการสัมภาษณ์แล้ว และบริษัทกำลังตรวจสอบประวัติการทำงาน หลังจากนี้ถ้าผ่านก็จะแจ้งวันเริ่มงาน ส่วนหวงเจิ้นหัวก็เดินกระเพกเข้าไปในบ้าน สภาพของเขาดูยับเยินซะเหลือเกิน สักพักก็มีคนโทรเข้ามาหานางเอก ส่วนพ่อกับแม่ก็รีบเอาทะเบียนบ้านมาให้ และยิ้มให้เขาอย่างเอ็นดู นางเอกโทรคุยกับฟางเซียวเวิน เขาถามว่าไม่พอใจชีวิตในตอนนี้เหรอ เพราะว่าเขาอยากจะมีลูกอีกคนใช่ไหม เธอถามว่าที่อยากมีลูกอยากมีจริงๆ หรือเพราะว่าอยากขังฉันไว้ที่บ้านกันแน่ ถ้ารับปากคุณว่าฉันจะเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน และให้ฉันไปทำงาน เราสองคนก็มีคนที่สองกันได้ แต่ถ้าคุณไม่เสียสละการทำงานของคุณ แล้วทำไมต้องให้ฉันเสียสละด้วย เขาบอกว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาเปิดบริษัทต้องดูแลคนมากมาย นางเอกไม่อยากทะเลาะกับเขาต่อ เพราะว่าอยู่ที่บ้านของพ่อกับแม่ และค่อยคุยกันหลังจากกลับไป หลังจากกดวางสายฟางเซียวเวินโทรไปหาครูหลิวครูโรงเรียนมัธยมเจียเสียงที่นางเอกไปสัมภาษณ์งานไว้และโกหกว่านางเอกท้องตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลไม่สามารถไปทำงานได้ส่วนทางเจิ้นหัวเขายอมเล่าความจริงให้พ่อแม่ฟังแล้วซึ่งแม่ก็เห็นใจซูซูมากและถามเจิ้นหัวว่าคิดดีแล้วใช่ไหมเขาตอบรับว่าคนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับผมเองก็อาจจะแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นางเอกพูดต่อพี่หมายถึงการแต่งงานเป็นเหมือนข้อสอบมากกว่าซึ่งพ่อก็สนับสนุนเพราะว่าตอนแต่งงานกันใหม่ๆก็รักกันดีเดี๋ยวสักพักก็ทะเลาะกันในวันต่อมานางเอกเตรียมกลับเซี่ยงไฮ้ซูซูมาส่งนางเอกกับลูกและเธออยากให้นางเอกอยู่จนถึงวันที่จดทะเบียนกับเจิ้นหัวมากกว่านางเอกตอบกลับว่าฟางเซียวเวินวุ่นกับการควบรวมบริษัทงานยุ่งมากฉันต้องกลับไปเร็วๆหน่อยแต่ระหว่างที่พูดสีหน้าของนางเอกไม่ดีนักซูซูก็สังเกตได้จึงจับมือเธอเอาไว้แน่นจนในที่สุดนางเอกก็ปรึกษาว่าการแต่งงานที่เหมือนกับข้อสอบนั้นข้อที่เราคิดว่ามันไม่ผ่านแน่ๆเราควรส่งคำตอบล่วงหน้าไปเลยไหมถึงฟางเซียวเวินจะเป็นคนดีและพยายามอย่างหนักเพื่อครอบครัวแต่เธออึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆพวกเราอาจไม่เหมาะกันตั้งแต่แรกนางเอกน้ำตาซึมแต่ก็ต้องฝืนเข้มแข็งเอาไว้พอนางเอกกลับมาถึงบ้านฟางเซียวเวินก็ถามเสี่ยวชูทันทีว่าไปไหนไปเจอใครมาบ้างเสี่ยวชูตอบกลับว่าได้ไปเที่ยวสวนสาธารณะด้วยคุณตาคุณยายพาหนูไปนางเอกได้ฟังแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าเขาตั้งใจจะถามเพราะอยากจะรู้ว่าเธอไปไหนกับใครมามากกว่านางเอกถามเขาว่าถ้าอยากรู้ก็ถามฉันตรงๆเลยสิไม่เห็นต้องไปหลอกถามกับลูกซึ่งเขาตอบว่าไม่ได้เรียกว่าหลอกถามสักหน่อยเพราะว่าถ้าคุณสอนให้ลูกตอบแบบไหนลูกก็จะตอบแบบนั้นนางเอกถามเขาตรงๆคุณคิดว่าฉันสอนให้ลูกโกหกเหรอวันๆเอาแต่คิดอะไรเนี่ยเขาสังเกตเห็นเธอไปทำเล็บมาด้วยซึ่งนางเอกบอกว่าที่เธอทำก็เพราะว่าเธอชอบหลังจากนั้นฟางเซียวเวินเล่นกับลูกนางเอกก็เช็คอีเมลแต่กลับไม่มีอีเมลส่งมาถึงเธอเลยจนนางเอกคิดว่าเธอคงจะสอบไม่ผ่านเธอจึงไปพาลูกเข้านอนแต่ฟางเซียวเวินกลับใช้ลูกให้อ้อนนางเอกให้ทั้งสามคนเลยได้นอนด้วยกันพอรู้ว่ายังไงนางเอกก็ไม่ปฏิเสธลูกอยู่แล้วก่อนนอนเขาเล่านิทานให้เสี่ยวชูฟังส่วนนางเอกหันหน้าหนีเขาฟางเซียวเวินพยายามจะแตะต้องเธอก็หลบและบอกตรงๆว่าไม่อยากมีลูกคนที่สองเธอเดินออกจากห้องนอนไปฟางเซียวเวินจึงแอบเอามือถือของนางเอกมาติดตั้งเครื่องติดตามตำแหน่งจะได้เอาไว้เช็คว่าแต่ละวันนางเอกไปไหนในวันรุ่งขึ้นหลินเห่าเพื่อนของฟางเซียวเวินมาบอกว่าตัดสินใจที่จะไปเขาบอกว่านายพูดถูกแล้วล่ะบริษัทนี้มันขึ้นอยู่กับนายฉันเลยขอไปฟางเซียวเวินบอกว่าจะซื้อหุ้นของเพื่อนกลับมาทั้งหมดตามมูลค่าที่เทียนหลางซิงทำการประเมินก่อนที่หลินเห่าจะไปฟางเซียวเวินถามว่าเงินมันไม่ดีเหรอทำไมต้องออกไปเสี่ยงทั้งๆที่อยู่ก็ใช้เงินได้สบายๆหลินเห่าตอบกลับว่าการมีเงินอาจจะสุดยอดในสายตาของคนอื่นแต่ตัวเขาเองคิดว่า ตัวเองยังสามารถทำอะไรที่สุดยอดได้มากกว่าการหาเงินอีกภาพตัดมาที่ปักกิ่งประธานเจียงมาหาซูซูที่บริษัทเพื่อเอาของขวัญแต่งงานมาให้และถามหานางเอกเพราะตั้งใจจะชวนนางเอกมาทำแกลเลอรี่ด้วยกันซูซูบอกน้อยใจนะเนี่ยที่ไม่ถามเธอด้วยซึ่งประธานเจียงบอกว่าซูซูเป็นคนมุ่งมั่นในทิศทางมากและเหมาะสมแล้วที่จะบริหารบริษัทเพื่อดูแลคนหมู่มากแต่สิ่งที่ประธานเจียงจะเริ่มทำในครั้งนี้มันอาจจะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวก็ได้ซึ่งนางเอกเหมาะสมที่สุดที่จะมาเสี่ยงด้วยกันและวันนั้นที่ไปทำเล็บด้วยกันก็สังเกตได้ว่านางเอกน่าจะกดดันอะไรบางอย่างอยู่และเธอยิ่งต้องการจะมาเสี่ยงด้วยกันติดอยู่แค่ว่าตอนนี้นางเอกมีลูกแล้วเท่านั้นเลยไม่รู้ว่าจะติดพันอะไรหรือเปล่าส่วนนางเอกไปหาครูหลิวที่โรงเรียนเพราะว่าจะมาถามเรื่องผลการสัมภาษณ์ซึ่งครูหลิวบอกว่าเธอสอบผ่านสัมภาษณ์แล้วและโรงเรียนก็ส่งอีเมลกลับไปบอกแล้วด้วยแต่สามีของนางเอกโทรมาโรงเรียนเพื่อยืนยันว่านางเอกมาทำงานที่นี่ไม่ได้และตอนนี้ได้เสนอตัวผู้หญิงอีกคนไปแล้วครูหลิวบอกว่าถ้าหากว่าท้องก็อย่าทำเล็บเลยนะมันอันตรายตอนนี้นางเอกได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้วว่าฟางเซียวเวินทำลายงานของเธออีกครั้งเธอโทรบอกฟางเซียวเวินให้รีบกลับบ้านเพราะมีเรื่องจะคุยกันเขาเช็ค จี พี เอส นางเอกก็พบว่าตอนนี้เธออยู่ที่โรงเรียนนานาชาติเจียเสียงเธอคงจะรู้ความจริงแล้วนางเอกรอเขาอยู่ที่บ้านและเธอเอาเสี่ยวชูไปฝากไว้กับเพื่อนเพราะวันนี้ตั้งใจจะคุยกับฟางเซียวเวินให้ได้เขากลับมาทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวจนนางเอกเอ่ยปากว่าเราหย่ากันเถอะแทนที่จะถามว่าเพราะอะไรแต่เขากลับเค้นให้เธอตอบว่าตอนไปปักกิ่งไปเจอใครมานางเอกถึงกับหัวเราะใส่ไม่ต้องมีเหตุผลภายนอกหรอกมันเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้รักคุณแล้วเขาบอกว่าไม่รักแล้วขอหย่าเนี่ยนะตลกเกินไปแล้วเธอพูดต่อฉันให้สิ่งที่คุณต้องการไม่ได้และคุณก็ให้ความเชื่อใจกับความเคารพฉันไม่ได้พวกเราไม่ใช่คนโลกเดียวกันทำไมต้องฝืนอยู่กันต่อและพอนึกถึงลูกที่ต้องหย่ากันเพราะตอนนี้สภาพแวดล้อมในครอบครัวมันไม่ดีแล้วซึ่งเขาบอกว่าคุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นถ้าอยากจะหย่าแล้วก็จะไม่ได้เจอกับลูกอีกนางเอกเข้าใจได้ที่เขาจะโมโหแต่เธออยากจะจัดการการหย่าด้วยความสันติถ้าเธอให้เขาไม่ได้เธอคงต้องฟ้องหย่าเพราะไม่ว่ายังไงเธอต้องแย่งสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกเสี่ยวชูมาให้ได้เหมือนกันเธอบอกว่ารู้ความจริงแล้วว่าเขาเป็นคนปฏิเสธงานที่โรงเรียนของเธอและยังติดตั้งเครื่องบอกตำแหน่งในมือถือของเธอด้วยเธอขอให้เขาคิดดีๆแล้วเราจะมาคุยกันใหม่เช้าวันต่อมาฟางเซียวเวินทำท่าทีอารมณ์เสียแต่เช้าจนเสี่ยวชูคิดว่าเป็นความผิดของเธอแต่นางเอกปลอบว่าพ่อก็แค่เหม่อลอยเท่านั้นในระหว่างที่ประชุมฟางเซียวเวินก็ไม่มีสมาธิเลยในคืนนั้นฟางเซียวเวินกลับบ้านดึกและไม่ยอมคุยกับนางเอกที่รออยู่จากนั้นนางเอกก็เริ่มเขียนหนังสือฟ้องหย่าทำให้ทั้งสองคนต้องไปศาลครอบครัวแต่เพราะจำเลยไม่ยอมตกลงหย่าและคำร้องของโจทก์ก็ไม่มีน้ำหนักมากพอ ศาลเลยตัดสินไม่เห็นด้วยกับการร้องขอหย่าของโจทก์ซึ่งทนายของนางเอกบอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะภายในหกเดือนนี้ถ้าเธอยังอยากหย่าก็จะสามารถฟ้องหย่าได้อีกฟางเซียวเวินอยากไปส่งนางเอกเขาจับแขนเธอแต่นางเอกกลับไม่ยอมและไม่สนใจเขาเลยหลังจากนั้นเธอก็โทรไปหาซูซูและเล่าให้ฟังว่าผลออกมาไม่ตรงตามที่หวังและตอนนี้ฟางเซียวเวินขายบริษัทให้เทียนหลางซิงไปแล้วเขาเปลี่ยนรถใหม่จะซื้อวิลล่าอีกหลังเพื่อให้เป็นของเสี่ยวชูแต่เธอไม่ชอบท่าทีรักเงินของเขาเลยตอนนี้นางเอกช่วยสำนักพิมพ์เดิมแปลงานอยู่ทำให้เธอพอจะมีรายได้บ้างซึ่งซูซูขอให้นางเอกค่อยๆเล่าและอย่าปิดบังครอบครัวส่วนเซียวโจก็ไปจัดห้องทำงานใหม่ให้ฟางเซียวเวินและบอกว่าตอนนี้พนักงานโดนเลิกจ้างทุกคนยอมรับเงื่อนไขการชดเชยของบริษัทแล้วหลังจากนั้นฟางเซียวเวินก็มาสังสรรค์กับเทียนหลางซิ่งซึ่งเขาได้เจอกับเซียวเซียววีพนักงานของเทียนหลางซิ่งที่ดูสนใจเขาเป็นพิเศษคืนนั้นฟางเซียวเวินดื่มจนเมาหนักนางเอกจะเข้าไปดูแลเขาบังคับให้เธอนั่งฟังเขาผมบอกว่าผมขายบริษัทได้เงินมากขนาดนี้คุณยังดูถูกผมอีกเหรอและเงินที่ผมหามาได้ช่วงนี้ทั้งครอบครัวของคุณรวมกันก็ยังหาไม่ได้เท่าผมแต่ก็ยังดูถูกผมอยู่ดีคิดจริงๆเหรอว่าถ้าทิ้งผมไปผมจะไปหาผู้หญิงคนอื่นไม่ได้มีแต่ผู้หญิงอยากจะกระโจนมาหาผมทั้งนั้นพวกเธอชื่นชมที่ผมประสบความสำเร็จเขาพูดไปสักพักก็อยากจะอาเจียนอาการเขาหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะมีภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษนางเอกและลูกคอยดูแลอยู่ข้างๆจนเขาฟื้นขึ้นมาบอกว่าไม่เห็นจะต้องมาส่งที่โรงพยาบาลถ้าผมจากไปคุณจะได้หลุดพ้นนางเอกบอกเธอไม่เคยคิดร้ายกับเขาแบบนั้นเลยเพราะยังไงเขาก็เป็นครอบครัวของเธอและเป็นพ่อของเสี่ยวชูเธอขอให้เขาอย่าดื่มหนักแบบนี้อีกเพราะว่าลูกเป็นห่วงเขามากจนร้องไห้เขากล่าวขอโทษและถามเธอว่าเธอยังรักเขาอยู่ไหมซึ่งเธอตอบรับว่าไม่เคยเกลียดเขาเลยและไม่อยากให้เขาใช้ชีวิตลำบากเพราะเกลียดเธอเพราะว่าเขาเป็นพ่อที่ดีฟางเซียวเวินรับปากจะยอมหย่ากับนางเอกแล้วถึงเขาจะเสียใจมากก็ตามแต่ก็คงจะรั้งเธออีกต่อไปไม่ได้หลังจากฟางเซียวเวินออกจากโรงพยาบาลทั้งสองคนก็ไปที่สำนักงานเขตเพื่อหย่ากันในตอนนั้นเสี่ยวชูมีอายุสี่ขวบนางเอกและเสี่ยวชูจะย้ายกลับไปปักกิ่งด้วยกันฟางเซียวเวินมาส่งที่สนามบินและกอดเสี่ยวชูด้วยความอาลัยเขาสัญญาว่าจะคิดถึงเสี่ยวชูเสมอคราวนี้ทั้งนางเอกและฟางเซียวเวินเลิกลากันได้ด้วยดีเขามองสองแม่ลูกเดินลับตาไปเป็นครั้งสุดท้ายนางเอกกลับมาที่บ้านพ่อแม่ก็โอบกอดเธอด้วยความรักเธอได้กลับมาอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นด้วยความรักอีกครั้งเวลาผ่านมาจนถึงฤดูร้อนในปี สองพันสิบสาม นางเอกได้ทำกิจกรรมที่ชอบเช่นการว่ายน้ำและได้ติดตามประธานเจียงเพื่อลองทำแกลเลอรี่ด้วยกันนางเอกตั้งใจศึกษาและออกไอเดียเพื่ออยากให้แกลเลอรี่ของประธานเจียงประสบความสำเร็จซึ่งในตอนนี้เธอตัดสินใจจะลองทำงานกับประธานเจียงหนึ่งเดือนเพื่อดูว่าเธอจะรับเงินเป็นหุ้นหรือว่าเป็นเงินเดือนดีประธานเจียงตั้งชื่อแกลเลอรี่นี้ว่ามั่นม่านโดยประธานเจียงจะให้นางเอกส่งแผนงานให้ภายในหนึ่งสัปดาห์แต่พอขึ้นรถมาปุ๊บนางเอกก็ส่งแผนงานปั๊บ หลังจากนั้นนางเอกก็เอาแผนการออกแบบแกลเลอรี่ไปให้เจิ้นหัวที่บริษัทเพื่อขอให้เขาช่วยทำให้แต่พอเธอออกมาจากห้องทำงานของเขาโจซื่อหุยก็แอบมองเธออยู่แต่แกล้งทำเป็นไม่เห็นนางเอกทักเขาว่าไม่เจอกันนานเลยนะคะอาจารย์โจสู้เคียงบ่าเคียงไหล่พี่ฉันอีกแล้วเหรอเธอบอกลาเขาและเดินจากไปโจซื่อหุยมองไล่หลังนางเอกหวงเจิ้นหัวเห็นพอดีและไม่เอาโปรเจกต์นางเอกให้เขาทำหรอกแต่ให้เจียหมิ่นทำแทนหลังจากนั้นเจียหมิ่นก็รับผิดชอบโปรเจกต์นี้และไปที่ไซต์งานก่อสร้างเพื่อดูแลงานซึ่งนางเอกก็อยู่ที่นั่นเพื่อคอยกำกับว่ามีจุดไหนที่เธออยากให้เขาจัดการให้ดีเธออาจจะจู้จี้จุกจิกไปสักหน่อยแต่เจียมินกลับชอบที่ได้ทำงานกับนางเอกเพราะจะได้เพิ่มความรู้นางเอกบอกว่าไม่ต้องมาประจบเธอเพราะเป็นน้องสาวของเจ้านายหรอกแต่เขาบอกว่าเขาจริงใจนะเพราะพี่ชายของเขาทำงานเพลงและมีความอ่อนไหวเป็นเหมือนพรสวรรค์อย่างหนึ่งจากนั้นทั้งสองคนก็ไปดูบนดาดฟ้าด้วยกันในระหว่างนั้นก็มีเสียงที่คุ้นเคยเรียกนางเอกเหมยกุยพอหันไปก็เป็นเอริกนั่นเองนางเอกกล่าวแสดงความยินดีที่เอริกได้เลื่อนขั้นอีกแล้วซึ่งเขาบอกว่ามันเหมือนเหน็บแนมกันเลยนะเพราะว่าตอนนั้นที่เราเลิกกันก็เพราะเรื่องนี้นางเอกบอกว่ามันผ่านไปตั้งนานหลายปีแล้วนะยังไม่รู้จักฉันดีอีกเหรอเขาได้โอกาสเลยบอกว่างั้นขอทำความรู้จักมากขึ้นได้ไหมแค่คุณพูดออกมาคำเดียวผมจะอยู่ที่ปักกิ่งไม่กลับไปไหนแล้วให้โอกาสผมได้จีบคุณอีกครั้งได้ไหมในวันเกิดของเจียมินพวกเพื่อนๆต่างไป happy birthday ถึงบ้านซึ่งเจียมินมีคู่มั่นแล้วชื่อว่ามีมีที่บ้านของเจียมินดูดีไม่เบาเลยทีเดียวเขาเล่าว่าพี่ชายซื้อเอาไว้ให้และยกให้เป็นเรือนหอและในห้องยังมีของที่พี่ชายเอามาจากทุกมุมโลกตั้งโชว์อยู่ด้วยสักพักพี่ชายของเจียมินกลับมาแต่สภาพของเขาดูย่ำแย่จนหัวเห็นก็มีสีหน้าตกใจที่ได้เห็นเขาภาพตัดมาที่เอริกวันนี้เขาได้เจอกับเสี่ยวชูครั้งแรกเสี่ยวชูทักทายเขาและแนะนำตัวเองว่าตอนนี้เธออายุห้าขวบแล้วนางเอกให้เขาเอาเบาะนั่งของเด็กใส่รถแต่เอริกกลับเก้ๆกังๆเพราะทำไม่เป็นจนนางเอกเข้าไปทำเองด้วยความชำนาญตัดภาพมาที่บ้านของเจียมินพี่ชายเอาของขวัญวันเกิดมาให้มันก็คืออิฐก้อนหนึ่งแต่มันมีเรื่องราวเพราะระหว่างทางที่เขารีบเดินทางในเวลานั้นมันก็ค่ำมืดแล้วเขาขี่รถชนกับก้อนอิฐนี้เข้าจังๆและล้มลงกลิ้งลงบนพงหญ้าหลังจากนั้นก็มีรถบรรทุกคันใหญ่ขับมาด้วยความเร็วและมีเสียงแตรดังลั่นซึ่งรถบรรทุกคันนั้นชนกับรถอีกสามคันถ้าเขาไม่ได้อิฐก้อนนี้เขาคงกลายเป็นผู้โชคร้ายไปแล้วเพราะฉะนั้นอิฐก้อนนี้ศักดิ์สิทธิ์มากจากนั้นทุกคนก็ยกแก้วฉลองวันเกิดให้กับเจียมินทางด้านเอริกกลายเป็นคนขับรถให้นางเอกและเสี่ยวชูไปซะแล้วเขามารับนางเอกวันนี้เพื่อไปทานอาหารด้วยกันแต่คิดว่าจะมากันสองคนเลยจองอาหารฝรั่งเศสเอาไว้และคอร์สอาหารก็นานประมาณสองชั่วโมงไม่รู้เลยว่าเด็กจะไหวไหม นางเอกไม่ได้พูดอะไรแต่มีการเล่นเป่ายิงชู่เพื่อแลกอาหารที่อยากกินซึ่งนางเอกชนะได้กินแฮมเบอร์เกอร์ถึงเสี่ยวชูจะงอนนิดหน่อยแต่นางเอกก็ง้อเธอด้วยไอศครีมรสโปรดภาพตัดมาที่บ้านเจียมินซูซูหยิบภาพที่นางเอกวาดรูปของเจียมินขึ้นมามอบเป็นของขวัญพี่ชายเขาเอาภาพไปดูส่วนเจียมินก็พูดชื่นชมนางเอกว่าเหมือนดาราคนดังเลยเธอทั้งสวยทั้งฉลาดและมีความรู้มีวัฒนธรรมยวนเจิ้งจึงเสริมว่าตอนนั้นโจซื่อหุ้ยหลงไหลนางเอกเอามากๆจนเทงานแต่งงานไปเลยเจียมินพูดว่าตอนนี้นางเอกมีแฟนแล้วทุกคนถามพร้อมกันว่าใครเจียมินบอกว่าวันนั้นแฟนนางเอกมาหาที่ไซต์ก่อสร้างแต่งตัวดูดีสูงหล่อเจินหัวและซุงซูถึงกับมองหน้ากันว่าเป็นใครเอลิกหรือเปล่าพี่ชายของเจียมินฟังแล้วเลยสนใจอยากจะลองเจอกับนางเอกดูบ้างเจินหัวเลยให้เจียมินส่งบัตรเชิญไปแกลเลอรี่ของนางเอกที่กำลังจะเปิดในอีกสองวันให้เขาทางด้านนางเอกเอริกและเสี่ยวชูตอนนี้ทั้งสามคนมาทานเบอร์เกอร์กันในร้านคาเฟ่เด็กเอริกดูปรับตัวกับความวุ่นวายไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่เขาก็ entertain เสี่ยวชูเต็มที่นางเอกขอตัวไปเข้าห้องน้ำระหว่างนั้นเสี่ยวชูถามว่าคุณลุงชื่ออะไรเขาตอบชื่อภาษาจีนของเขาว่าจวนกัวต้งซึ่งคำออกเสียงคล้ายกับเยลลี่เสี่ยวชูจึงหัวเราะออกมาเสียงดังนางเอกเดินมาเห็นและอธิบายว่าลุงชื่อกัวต้งไม่ใช่กัวต้งเวลาผ่านไปจนถึงตอนเย็นเสี่ยวชูดูเหนื่อยมากจนหลับไปเอลิกก็คอยอุ้มเธอและบอกกับนางเอกตรงๆว่าเขาเข้ากับเด็กไม่ค่อยได้และคิดว่าที่นางเอกเอาลูกมาด้วยวันนี้ก็เพื่อจะผลักไสเขาไปแต่เขาก็จะพยายามเรียนรู้การเลี้ยงเด็กเพราะว่าเขาเสียเธอไปไม่ได้อีกแล้วแต่นางเอกบอกว่าเราสองคนเดินต่อไปข้างหน้าเถอะและอุ้มลูกเข้าบ้านไปและแล้วก็ถึงงานวันเปิดตัวแกลเลอรี่ของประธานเจียงและนางเอกซึ่งพี่ชายของเจียหมินก็มาด้วยแต่วันนี้นางเอกโทรบอกประธานเจียงว่าเธอมีธุระคงจะไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเสี่ยวชูมีไข้และตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเจิ้นหัวคอยโทรถามนางเอกตลอดว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งพี่ชายของเจียหมินพยายามมองหานางเอกและแล้วก็ต้องผิดหวังที่วันนี้อุตส่าห์เลื่อนงานแสดงเพื่อมาเจอเธอแต่ก็อดเจอกัน